และกลับมาพบกับบุ๋มอีกเช่นเคยนะคะ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับ พบกับโปรโมชั่นที่ดีที่สุดใดที่นี่นะครับ วันนี้มีนัดหมายส่งมอบรถอีกหนึ่งคันนะครับ ค่อนข้างประทับใจกับลูกค้ามากๆนะครับ เคสนี้มี story เยอะมากนะครับ เดี๋ยวไปฟังรีวิวจากลูกค้ากันนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวบุ๋มพาไปชมรถรอบคันก่อนดีกว่า ก่อนที่ลูกค้าจะมานะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูก่อนดีกว่าว่า รุ่นนี้แต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ และเป็นรุ่นอะไรให้โปรโมชั่นพิเศษอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า และนี่เลยสุดหล่อของเราเทียบพี่ใหญ่เลยนะครับ ชุดแต่ง Raptor กระจังหน้า Raptor กันชนหน้า Raptor ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ ในราคาเพียง 789,000 บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ราคาจริงๆนะครับคันนี้อยู่ที่ 899,000 นะครับ แต่ เป็นลูกค้าคนพิเศษนะครับสำหรับบุ๋มนะครับ ให้ทุกคันทุกเคสเลยนะครับ ที่อยากได้ราคารถที่แสนจะประหยัดนะครับ 789,000 บาทเท่านั้นนะครับ มาพร้อมชุดแต่งอันหล่อเหลานะครับ เทียบพี่ใหญ่เลยจริงๆ และที่สำคัญเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันดีกว่าว่าบุ๋มให้อะไรกับลูกค้าบ้าง ตามมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ท็อปด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่ท็อปค่ะ ซื้อรถกับทางพี่บุ๋มเป็นยังไงบ้างคะ
ก็แนะนำดีข้อมูลดีครับ
เจอกันยังไงคะพี่
ทางออนไลน์นะ ทางออนไลน์
ผ่านออนไลน์ก่อน
ใช่แล้วก็ walk in เข้ามาดู
แล้วก็ค่อย เข้ามาจอง
ใช่
แล้วก็มารับรถวันนี้ด้วย
ก็ คุยแป๊บเดียวได้เสียเลย
อ๋อ
กาแฟก็
อ๋อกาแฟแก้วเดียว
รวมตัวเลย
ได้เสียเลย อย่างที่พี่บอก
ได้เสียเลย
<laughs> จองด้วยได้รถวันนี้ด้วยตัวรถเป็นไงบ้างคะพี่วันนี้
โอเคถูกใจเลยบึกบึน เท่ดีนะเท่ไหม
เท่ไหมครับ
เท่เท่ไหมครับ
เท่ใช่ไหมครับ
ชอบไหม ชอบ
แล้วทำไมถึงมั่นใจเลือกใช้ฟอร์ดในการพาน้องตัวเล็กไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
พอดีผมว่านะดูรูปแบบรถด้วยอะไรด้วยมันก็คือเหมือนครอบครัวที่ผมเลือก4 ประตู ครอบครัวด้วยแล้วก็ใช้งานด้วย
ค่ะ
ผมว่ามันตอบโจทย์อะ
แล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็โอเคนะบริการดีครับให้คำแนะนำ ตัวน้องก็แนะนำดี ครับ
อร่อยไหมครับวันนี้ขนม
อร่อยไหมครับเยี่ยมไหม
<laughs> เมื่อกี้น้องยังคุยด้วยเลยนะแสดงว่าน้องน่าจะเขินนิดนึง
เขินไหม
เขินไหมเอาไม่เขิน
ไม่เขิน
อยากให้ทางพี่ท็อปอะค่ะ เป็นตัวแทนครอบครัวฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูมกับทางพี่บุ๋มนิดนึงค่ะ
ก็ได้ครับ ผมว่าส่วนตัวผมนะมาเลือกฟอร์ดผมว่า ตอบโจทย์ เป็นรถที่โอเคเลย แล้วมองดู รถโดยรวม ราคาก็ สวยๆเลยครับ มีโอกาสก็ลองแวะมาดูรถก่อนก็ได้ครับ
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ เดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ เชิญค่ะ
โอเค อันนี้มอบให้พี่ท็อปก่อนคร
ครับ
ับโอเค
ให้เลยโหตอนนี้
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ให้โอกาสน้องบุ๋มได้ดูแลนะครับ
ถือไม้ก่อน
รับประกันเลยว่าไม่ว่าจะลูกค้าหน้าบ้านหรือมาศูนย์บริการยังไงฟอร์ดพระราม5ไม่ทิ้งกันแน่นอนนะครับฟอร์ดพระราม5ทุกคนคือครอบครัวนะครับ เดี๋ยวยังไงจะแวะเวียนไปหาถึงที่เลยครับ
ยังไงก็ขอบคุณพี่ท็อปกับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
สวัสดีค่ะกล้องนู้นด้วย
ับ
ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานยิ้มหวาน
ค่ะสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีค่ะเอ้ย
ฟอร์ด RMA พระราม5ทุกคนคือครอบครัว เย้ เป็นไงบ้างคะพี่ประทับใจไหมครับ
สุดยอด
ขอบคุณครับ